ค่ะลงของกันอีกแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ วันนี้ลงของเพิ่มอีกแล้ว สวัสดีพี่ๆที่ติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ ตอนนี้มีของแล้วนะคะนี่ ของเพิ่งมาลงดูแน่นๆแบบนี้เลย นี่นะคะ มีทุกตัวเลยตอนนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละตัวเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเดินไปก่อน จะไล่ไปทีละตัวเลย นี่ ตัวตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ ตัวนี้สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านี่เป็นยางถอดป้ายแดงเลยนะคะ ซื้อยางถอดป้ายแดงประหยัดกับเบิกใหม่นะ เส้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ขนาดไม่ได้ขาด ยกชุดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ติดกระทะนะ แต่ว่าถ้าเป็นยางเปล่าอยู่ที่ แปดพัน บาทไทยพร้อมใส่และส่งนะคะ ค่าส่งสามารถเก็บปลายทางได้ แต่ว่าค่าสินค้าพี่ต้องชำระจำนวนเต็มนะ ถัดมานะคะเป็นตัวนี้ สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหก ตัวนี้เป็นดันลอปนะคะ ตอนนี้จะมีดันลอปกับบิตโตน สองชุดเลย สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหก ตัวนี้เป็นถอดป้ายแดงเหมือนกัน ยกชุดบิตโตนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ดันลอปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคานี้แถมน็อตล้อนะคะ นี่ ราคานี้แถมน็อตล้อนะคะ ยางป่าอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ยางป่าอยู่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะ ตอนนี้มีมิชลินเข้ามาด้วย มิชลินตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ นี่แบบนี้เลย